ได้
จวดไปรวด
ได้ครับ
เว้าลาวว่ามันถนัดนะ
ได้ มีแต่ลาวเหรอ ได้ครับ ยาว
คือว่าเนาะ พี่อย่างเฮ้ย นั่นเราบ่ได้ขึ้นมานอนนำหมู่ก่อน เรานอนอยู่พุ้นน่ะ เบอร์ 1 ฮะ <coughs> เราแนะนำครั้งแรกเลย เราชวนพี่ไป ทีจอซี อุ้งผาง เนี่ย ทีรอซูนี่แหละ พี่ก็ไปกับเขา
เบอร์ 15 เบอร์ 15 เขาขับรถเบอร์ 15
ทีนี้ปุ๊บ พี่ก็ไปประทับใจ โอ้โห เขาคราวนั้นเขาไปกันเยอะ 45 คัน เขาเป็นโครงการโรงเรียนของหนูหนู แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าปิดเพราะเหตุใดก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ไปต่อไม่ได้ พี่ก็เลยไปเห็นว่า โห มาทำแบบนี้มันมีความสุข มีการให้ เมื่อเราให้คนรับเขาก็มีความสุข เราก็มีความสุขกับเขาไง ก็ไปนึกเห็นว่า โอ้ แต่สมัยก่อนกูเป็นเด็กกูก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ มันนั่งรอของแจก แต่ว่าไม่เคยได้ แม่พาไปก็ไม่เคยได้ นี่เลยเป็นสิ่งที่ก่อเกิดที่พี่จะมาสร้างคาราวานสานฝัน <coughs> พี่สู่น้อง ก็พอไปเสร็จกลับมา มาเล่าให้เพื่อนฟัง น้องๆ ฟัง ไอ้กลุ่มเต่าทองอ่ะ แล้วก็เนี่ย พี่เขาเนี่ย พี่ชาตรีนี่นะ นี่คือว่าเกิดเลย ก็มาเล่าให้เขาฟังว่า โอ้ยพี่ เราไปแบบนี้ เขาทำดีว่ะ น่าไปช่วย พี่เขาบอกก็ทำสิ ไปสิ เราก็จากคนเล็กๆ จากน้องๆ มา คนละไม้คนละมือ คนนี้อันนั้น คนนี้อันนี้ ชวนกันไป ครั้งทริปครั้งแรกเลยคือ ไปเจ็ดคัน นั่นมีพี่ชาตรีด้วย มีไอ้เต่าทอง กลุ่มเต่าทองนั่นน่ะ เบอร์ 16 ถึง 20 น่ะ นั่นแหละ เขาก็ไปด้วย ไอ้ทีจอซีนี่แหละ ไปรอบ กลับมารอบสาม ทุกคนชวนกันว่า พี่ดวง เราตั้งกลุ่มเราดีไหม ว่าพี่บอกจะตั้งยังไงวะ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ทำสิพี่
เดี๋ยว อันนี้ใครถาม
เดี๋ยวคือเล่าประวัติ เล่าประวัติ
ไม่ คนที่ถาม คนที่ถามว่า
ไอ้เต่าทอง
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ โอเค
ไอ้เต่าทองมันอยากไป บอกว่า
เกิดขึ้นได้ยังไง
ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ พี่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วนะ อ่ะ ลองไหม ลองดู อ่ะ
เรากำลังเล่าประวัติ
ก็มาตั้งชื่อกันว่าจะเอาชื่ออะไร ก็มาตั้งชื่อว่า ตอนแรกนะ สานฝันปันน้ำใจ มันไปซ้ำเขา มันไปซ้ำเขาก็ทำไม่ได้อีก <coughs> ก็มาตั้งใหม่ มาตั้งใหม่ เอาอะไรดีวะ ก็เลยมาตั้งใหม่ว่าเป็นสานฝันพี่สู่น้อง โอเคไหม ทุกคนบอกโอเค มันก็ไม่ได้ซ้ำใครแล้ว ตอนนั้นไม่ซ้ำใครนะ แต่ตอนนี้มีคนเขาไปตั้งซ้ำเราตั้งสามสี่เจ้า
โอเคครับเดี๋ยว แล้วพี่ได้อะไรจาก คาราวานสานฝันพี่สู่น้อง
ทีนี้ พอพี่มาทำใช่ไหม มันเกิดความรู้สึกว่ามันทำได้ มีความสุข เอาวะทำทริปต่อไปทริปแรกเลยนะทริปแรกเนี่ยแหละไปทีจอซีนี่แหละกับพวกพี่ชาตรีเขานี่แหละมาทริปสองก็ไปกาญจนบุรี ไปกับพวกพี่คือมา ปะไลโหนก ไอ้ที่เราขึ้นสารวะไม่ได้แล้วเรากลับไปโรงเรียนนั้นนั่นคือโรงเรียนที่สองเรา แล้วก็ไปโรงเรียนที่สามคือโป่งลึก โรงเรียนที่สี่ปากกยอ ที่กิตติพงศ์เข้าไปนะทริปที่ห้ามาจำไม่ได้แล้ว
อ่ะไม่ผมจะถามว่า ไอ้ ที่รู้จักกับเข้ามาได้ยังไง
คุณหนุ่ยนี่น้องยุพาเนี่ย น้องยุพาเขาแนะนำมา
อ่ะโอเคแล้วรู้จักกับน้องยุพาได้ยังไง
ยุพาเขาอยู่ข้างบ้านพี่แต่ก่อน
อ๋อ
เขาอยู่ข้างบ้าน
คือ นี่แหละอันดับแรกคือยุพาเป็นคนแรกที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็คือขอบคุณน้องมัน น้องยุพาที่
ใช่
คือแนะนำผมมา
นี่แหละนี่คือคนแรก ที่รู้จักพี่ดวง
ใช่ใช่ก็คือสารต่อเดี๋ยวผมจะถามพี่ดวง
ใช่ คนแรก
แล้วดึงต่อมาเรื่อยๆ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 
ว่า เดี๋ยวน้องมา พี่ผมจะถามพี่ดวงว่า
ว่าครับ
พี่ได้อะไรจากคาราวานสานฝันพี่สู่น้อง
ได้เหรอหนึ่ง ได้ความสามัคคีความรักเป็นหนึ่งเดียวใจเดียวกัน นะเพราะว่า คือมันได้จากความให้ มีความให้เหมือนกัน มีนโยบาย จิตใจเหมือนกัน มันถึงไปด้วยกันได้ ใช่ไหมถ้ามันไม่ได้ตรงนี้ไปด้วยกันไม่ได้ บางคนเขาก็แบบไม่ชอบตรงนี้เขาไปแค่ทริปเดียวเขาก็ไม่ไปแล้วนะ เขาก็ไม่ไปละเขากลัวเขาบอกว่าลำบาก
พี่เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหมกับน้องๆที่ขัดใจพี่
มีบ้าง มีบ้างนะแต่ว่า ทุกคนมันมีสัญลักษณ์ของแต่ละคน เอาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ที่พี่ประทับใจที่สุด น้องๆถึงมันจะ งอแงบ้างโน่นนั่นนี่พี่โน่นนั่นนี่แต่ว่ามันก็ทำเหมือนเดิม มันก็ทำเหมือนกันทุกคน
เราจะเก็บกดที่หลัง
นี่แหละคือสิ่งที่พี่ประทับใจหนึ่งไม่โกรธกัน
ใช่
ไม่โกรธก็แล้วแต่ว่าพี่จะด่าจะว่าอะไรแล้วแต่ แป๊บเดียวมันก็พากันหายละก็เหมือนพี่แหละ พี่โกรธแป๊บเดียวพี่ก็หายละ
ไม่ ไม่เหนื่อยใช่ไหมกับพวกผม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย บอกเลยว่าไม่เหนื่อยเลย ต้องถึงบอกว่าอยากขอบคุณที่ตั้งแต่ทริปแรกยันทริปสุดท้ายนี่นะทริปที่14นี่นะปัจจุบันนี้นะ พี่ประทับใจน้องๆทุกคน ที่รักในจิตอาสาด้วยกันเนาะ ก็แล้วก็ไม่มีคำว่ากูไม่ท้อ กูจะไม่ไปอีกแล้ว พอที่ปีหน้าแล้วนะ พี่จะไปหรือเปล่าทำไมพี่เงียบจังเลย ทั้งที่พี่บอกว่าในใจพี่บอกกูจะไปดีไหมวะทริปนี้ ทำไมเศรษฐกิจมันแย่แท้วะ
ยังไงนะ ผมโทรไปหาว่า ผมไปแล้ว
พี่บอก ว่าสิบ่ไปละ
คือทริปนี้นะ
อันนี้พี่บอกเลย
ผมก็ได้ร
เศรษฐกิจแย่ไง
ับข้อความจากน้องๆหลายๆส่วนหลายๆภาคทีมงานบอกว่า ถามประธานให้หน่อยประธานจะไปไหม ผมก็อักอยู่หลายวันแต่ 2-3 วันผมก็เลยถามว่าพี่ ปีนี้เราจะไปไหม ประธานตอบมาว่า ไม่ไป อ่อนและทวยรวยแรงไปหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบน้องๆยังไงวะ
เงียบมิด
สานฝันได้ไง
ผมโดน ถ้าพูด ตรงๆนะ
เอาตรงๆเลย
อันนี้เรื่องจริงคือโดนพี่ดวง ประธานของเราคือป้ายา เอาเรื่องจริงอันนี้ป้ายา
เอามาตรงๆเลยครับตรงๆช่วงแขประธาน
กับรองประธานคือป๋า ป้ายาก็คือผมเปิดอู่อยู่แถว แพร่กษาบางปู แล้วเขาเข้ามาทำ รถที่อู่ แล้วก็อยากจะ เอ้ยมึงไปทำไหมนู่นนี่นั่น แต่ก่อนยังทำไม่เป็นเลย ไปซื้อต่อเข้ามา ก็ มาทำก็ เอารวบไปไหม
เอาให้จบเลยให้จบเลย
13 ปีแล้ว
ถูกต้องเอาให้จบเลย
แค่นั้นแหละ
โอเค
ก็คือ
13 ปีนี่คือ ตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ขายรถทิ้งเลยแล้วก็ซื้อรถมาคันเนี้ย แล้วพวกนี้ก็เอากลับด้วย
ไปปีแรกคือ
ท่านรองต้องเอาผมกลับ
ไปปีแรกไปไหนก่อน
ปีแรกเหรอปีแรกรู้สึกอ่ะ โป่งลึก ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
โป่งลึ กผมดันป่าแตกกับประธาน กับรองประธาน เอ้าทำไมเงียบกันนะเวลาคนอื่นคุยแล้ว
ก็รอฟังอยู่
คือเครียดเลย แล้วมาฟังผมทำไมเนี่ย
เอาทำไมเงียบกันล่ะ
เอา
ถามก่อน
ก็ฟังเธอไง
โอ้แล้วนี่ออกคันนี้มายัง
ก็ฟังเธอไง
อ่ะ
แล้วถามว่าพี่แอดถามว่าก่อนว่าคุณมีความ
เอา คุยกับเขาบ้างดิ
ก็เงียบ
พี่แอด ประทับใจอะไรใน คาราวานสานฝัน
สำหรับผมเหรอ ผม ประทับใจความเป็นพี่น้องกัน การด่าการพูดกัน เอาจริงอันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่ครับ
ผมจะบอกว่า ประธาน รองประธาน ด่าผมได้ไม่รู้ใครจะโกรธก็แล้วแต่เขาแต่สำหรับผม นี่คือสิ่งที่ทำด้วยใจ แล้วก็ทำมาตลอด แล้วก็ เอาไปส่งด้วย
แล้วเมาตลอด
ก็ จะเป็นอย่างนี้ช่างมันใครจะว่าไงช่างมัน เราก็จะทำอย่างนี้ พี่ดวง
ทุ่มอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็นั่งร้องเพลงนั่งในวงในอะไรจนตี 3ตี 4ก็ยังไม่ได้นอนก็ไปนอนตอนเช้าอีกทีหนึ่ง อันนี้ถือว่าทรหดมากสำหรับคาราวานของเรา
ครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามเหนื่อยไหมกับประธาน
ครับผม ฮะ
เอาอีกแล้ว
อ๋อเหนื่อยไหมอ๋อ
เหนื่อยไหมกับประธาน
กับประธานเนี่ยประธานก็แกก็มี ก็คือเอาไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้อันนั้นนะพี่ดวงแกก็จะมีวิถีของแก ในการพูดกับน้องๆบางครั้งแกก็พูดไม่ค่อยเป็น
พูดตรงๆก็ได้นะ รับได้อยู่รับได้อยู่
พูดไม่ค่อยเก่งแกบางทีแกก็ป้งป้งป้งอะไรเราไม่ได้สนใจตรงนั้นก็คือในเมื่อเรามาทำเราก็ต้องร่วมกันทำ ในสิ่งที่ประธานแนะนำให้บอกให้อะไร ก็ทำตามไป
เอาไง
ครับ
จมเก่งแต่ใจดี
ก็มันก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้เกี่ยวกับผมครับเขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาครับครับ
เอาบอกโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไมค์ไปโต้นู้นหน่อย ขอบคุณมากครับไปแล้ว
ครับ
ผมมีไมค์อยู่
สวัสดีครับผม อนุไทยครับผม ชื่อเล่นเอนะเอใหญ่นะเอเล็กครับผม ก็
หืม
ไม่มีอะไรมากก็คือ
ผู้ใดน้อยผู้ใดใหญ่
เอา
อย่าขัดเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดพี่
คือ คาราวานเนี่ยผมรู้จักมานานแล้ว รู้จักมาจากตะหนุ่ย
ดันอีกแล้ว
เพราะ
อีเลยเหรอ
อะไร
อีกแล้ว
ไม่อย่าพูดว่าตะหนุ่ยชวนผมไปนะไม่ใช่ รู้จักจากตะหนุ่ยก็คือเวลา เอาซองไปแจกไปอะไรหรือการทำบุญอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ร่วมทำบุญ สั่งเสื้ออะไรอย่างเงี้ยร่วมทำบุญ คือมันน่าจะมีอยู่ในตู้ผมมันน่าจะประมาณ 4-5 ตัวที่ไม่ได้ใส่และยังอยู่ในถุงอยู่เลย ไม่ชอบเหรอ อ๋อไม่ชอบพอยังครับ เอาลงอีกเหรอ ลงเสริม โอเคครับผม ก็ตามที่ผมพูดไปแหละเสื้อที่ผมทำบุญไปแล้วก็ร่วม ใส่ซองร่วมบริจาคก็ ตาหนุ่ย ร่วมทำบุญกับตาหนุ่ยมาแล้วก็ ซึ่งผมไม่มีเวลาที่จะต้องมาเพราะ เรื่องงาน ในหน้าที่ของเราเราเป็นหัวหน้างานแล้วเราไม่สามารถมาได้ แต่วันที่ผมมาได้ก็คือช่วงปีที่ไปอุบล
เออปีแรกไปอุบล
ก็คือผมสามารถไปได้ ปีนั้นเป็นปีแรกที่ผมไปแล้วผมขับรถเก๋งผมไปทริปนั้นทริปแรกเลยแล้วก็ เป็นทริปที่ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ร่วมทำบุญแล้วก็ ขอ
ช่วยน้ำท่วม
เงินสนับสนุนจากสหกรณ์ที่ผมทำอยู่ผมเป็นกรรมการเป็นประธานสหกรณ์อยู่ผมก็ขอร่วมสนับสนุนมาให้กับประธานของเรา แล้วก็ ทุกทริปที่ทำนะครับก็มันก็สนุกบางครั้ง ทุกคนอาจจะมองผมเป็นคนงอแงอะไรผมไม่รู้นะแต่ความสุขของผมผมพยายามจะสร้างความสุขให้กับทีมงานให้มันมีความสุขในแต่ละวันและก็ในแต่ละคืน
ทำไมหนูสั่น
อันนี้มีถามอะไรอีกไหมผมก็พูดยาวเลย
ไม่แต่ละทริปที่ผ่านมาคือเอารถเก๋งไปตลอดใช่ไหมครับ
ไม่รถเก๋งคือไปตั้งแต่ทริป อุบล กาญจนบุรีราชบุรี
เพราะว่าที่ผมเห็น
ที่ขึ้นสารวะเนี่ยผมก็เอาไป
ที่ไปสารวัตรด้วยกันคือ
ใช่
ก็เห็นพี่เอารถเก๋งไป
ใช่
มีรถเก๋งอยู่คันเดียวสายโหด
ใช่ใช่ครับ
รถเก๋งสายโหดจริง
ครับ
โอ้ยหนูสั่นอะ
ๆที่ขึ้น
สั่นทำไมใส่เสื้อสิ
เสื้อกันหนาวลงไปแจก
เออ
ที่ขึ้นกับเขาได้โอ้โหรถมี
บริจาคกันเมื่อคืนอะ เสื้อกันหนาว
ครับ
แกก็เลยเดินอย่างนั้น
เชิญครับเชิญครับเชิญพี่ดีต่อ
โอ้เข้าใจ
ก็สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับผม เดวิดเลิงชัยภูมิครับเบอร์10ครับผม
แล้วไงต่อ3
ครับ
บาท
ต่อสิครับ
เอ้าเห็นมองนึกว่าจะถามอะไร
ใจต่อ
ไม่ใช่ถามว่า
เอา ถ้าต่อมาต้องวิ่งก่อนนะ
ไอ้เบอร์10นี่จะยึดไปตลอดเลยใช่ไหม
พึ่ง
อะไรนะครับ
ไอ้เบอร์10นี่จะยึดตลอดใช่ไหม
ยึดนะครับ ห้ามมาแย่งผมนะครับ คุณจะไปเบอร์ไหนก็ผมไม่รู้แต่ห้ามมาแย่งเบอร์ผมนะครับ
เหนื่อยนะ
เคยถูกหวยไหม
ยังไม่เคยนะครับ
เบอร์10เนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องครับตั้งแต่ เบอร์10มายังไม่ออกเลยเบอร์10
ถึงว่าไม่เปลี่ยนเบอร์เลยก็ต้องรอต่อไป
รอต่อไปครับผม
โอเคแนะนำตัวต่อไป
เอา
ไปทริปแรกทริปแรกทริปแรก
ยังไง
ไปทริปแรกนะครับไป อุบลราชธานีนะครับตอนนั้นเอารถเก๋งครับอินโนวาไป แล้วก็ปีที่2ไปสระบะเอารถพี่ชายไปหลังจากนั้นมาก็เอารถตัวเองไปอีกครับไปออก รถมาใหม่
โดยทริปนี้โดยเฉพาะไหม
เพื่อทริปนี้โดยเฉพาะครับ
แล้วมีความประทับใจอะไรยังไงกับสานฝัน็ครับ
ก ความประทับใจแหละครับประทับใจในเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับที่มีความสามัคคีกัน ทำให้งานทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดี คุยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เข้าใจกันมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันได้หลายๆอย่างครับผม
ในงานและนอกงาน
ทั้งในงานและนอกงานครับผม
มีอะไรจะ แนะนำและชี้แจงให้กับประธานหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับประธานทำดีที่สุดแล้วครับประธานนั่นนะครับ
ไม่เหมือนคุณจะยิงตรงยังไงไม่รู้นะ
เหมือนจะหาข้อมูลอะไรอ่ะ
เอาพูดอย่างนี้เหมือนผมจะให้สมาชิกด่าประธานเหรอ
นั่นแหละคุณยังไงครับเนี่ยคุณคิดยังไงครับ
ไม่ใช่
คุณคิดยังไงครับ
ตั้งแต่แต่ละคนแต่ละคนเหมือนคนจะยิงตรงใส่ประธานอย่างเดียวไง
เอาไม่ใช่ ก็ถามความรู้สึกไง คุณมีความรู้สึกไง คุณมาอยู่เป็น5 ปี 10 ปีคุณก็ต้อง
บอเจ้าแค้นว่าไอ้เล่าจมดูบ่ให้จม
เมียเราจมดูเราใส่ดู
ไม่สงสัยวันนี้โดนใช้ถ่ายรูปบ่อยไงก็เลยมาเอาตอนนี้แหละ
กำลังสิยกเรา บักลุยไม่บ่
ไม่ใช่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 
เพื่อฝากค่ะ
ไปปีแรกจากงา รู้จักจากพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยอีกแล้ว
ดูอีกแล้ว
พี่หนุ่ยอีกแล้ว หนุ่ยนี่ดังเหลือเกิน
สะเทือนวงการคาราวานสานฝันแล้วหน่วยเนี่ย
คุณรู้จักผู้คนนี้เยอะไม่แยะมากมายเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้รู้จักใครมากมายขนาดนั้น
แสดงว่า มีความเป็นตัวตนทำดึง มียาเสน่ห์บอกที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ก็คือความหมายที่ผมชวนน้องๆและทีมงานเข้ามานะก็คือ ผมไปมาแล้ว ผมเจอมาแล้ว สิ่งที่ผมไป เห็นจริงทำจริง รู้จริง
อ๋อก็อยากให้น้องๆไปเจอ
ใช่ครับ
จะเจอไป
ลำบากจริง
แล้ว
ๆ ผมก็เลยชวนน้องๆเข้ามาว่าชวนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาว่า ผมไปเจอแล้วนะว่า สานฝันเนี่ยเขาทำกันจริงๆ ไปเจอกันจริงๆ
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บน้องๆว่าไง
ประทับใจยังไงบ้างไงมาเจอของจริงแล้วเป็นไง
แล้วน้องๆว่าไง น้องๆพี่ชวนแล้วน้องๆว่าไง
มาแล้วเป็นยังไง
มากับพี่แล้วเป็นยังไง
ปกติส่วนตัวเนาะไม่เคยไปอะไรแบบนี้ ไม่เคยใช้ชีวิตลำบากอ่ะ พอไปเจอพอไปเห็นแล้วก็ชอบ ก็ไปอีก ไม่มีรถแหละ ก็อาศัยคนอื่นไปเรื่อย <laughs> ไปด้วยความชอบ หนูไปปีแรกนะหนูไม่รู้จักนะคะหนูไปเบอร์ 5แล้วก็เขาก็ดื่มไปเรื่อยเนาะหนูเป็นคนที่
ไปดื่ม
ทีนี้หนูพอเช้ามาหนูยังเอาขึ้นมาได้ยังไงคือไม่ได้เห็นทางอ่ะเราไปกลางคืน อันนี้ก็คือขอบคุณพี่เขาที่พาเราไปกลับได้ตลอดปลอดภัย
เฮ้ยพูดมีเหตุผล
05
พูดมีอะไรที่ มีอะไรที่แอบแฝงนะเนี่ย
ก็มีคนดี
เฮ้ยมีอะไรแอบแฝงนะว่าพาลงมาได้ไงอ่ะ
นะครับชื่อเล่นชื่อเอนะครับผม
อะไรวะ
หลายมาแต่เป็นไหนมาแต่พี่หลายมาแต่พี่หลาย
ขอโทษขอโทษครับ
ช็อต
ครับผม
ไอเราก็ช็อต ไม่ใช่ผมจบไปแล้วไงผมก็เลยช็อตเขา
ทริป ครับผมทริปแรกนะครับที่ผมไปก็คือปากกากะยอ
ยัง ไม่ถามยังไม่ถาม
ปากกากระยอ อ๋อใช่เหรอปากกากระยอเออใช่ใช่ใช่ ปากกากระยอ
เอาคุณมีอะไรจะ present ตัวเองคุณพูดมาเลยครับ
ครับผม
บ่แม่น
ทริปแรกที่ผมได้ไปกับคาราวานสานฝันชุดนี้นะครับผมก็คือที่ปากกากยอครับน่าจะประมาณกี่ปีนะพี่ประมาณ 9 หรือ
เพชรบุรี โอ้
10 ปีนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับประมาณนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มาตลอดทุกทริปครับไม่เคยขาดครับ
ไม่มีรถกูก็มา
ไม่มีรถก็มาแต่ก่อนนี่โอ้โห
ไม่ใช่แต่ว่า ไป
นั่ง
ปากยอเพราะอะไร
พ่อโดนบังคับมาครับ
ใครบังคับคุณ
จากคุณสุนทรครับผม
ลูกน้องอีกแล้ว
แกบอกว่า มึงต้องไปนะน้องถ้ามึงไม่ไปมึงก็ต้องไป ผมก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยผมมานั่งนอนคิดอยู่หลายวันนะมันเหมือนแบบ
อะไรนะ
มันก็ต้องไปนะ
ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ใช่ไหม
มันแปลว่าอะไรวะ
ไปก็ได้นะไม่ไปก็ได้นะแต่มึงต้องไปตัวนี้คำนี้ผมมานอนคิดหลายวัน
อะไรนะมึงไม่จำเป็นสำหรับกูใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
แต่มึงก็ต้องไป
นั่นแหละครับถูกต้องแล้ว ก็ได้มาถึงปัจจุบันนี้ครับประมาณ9 ถึง 10 ปีเลยนะครับก็ถือว่านานแล้วก็
ไม่ใช่ขอโทษนะครับขอแทรกหน่อยที่มันอยากจะไปกับพวกผมว่ามันอยากไปกินวุ้นเป็ด
ไม่ใช่หรอกพนมบังคับ
มันจะไปเจอวุ้นเป็ด
วุ้นเป็นคือ
วุ้นเป็ดคืออะไรคุณกิติพงศ์
วุ้นเป็ดคืออะไร อ่าวุ้นเป็ดคืออะไร
ผมลืมแล้ว
อ่ะ วุ้นเป็ดคืออะไร
ก็คือวุ้นเป็ด ไอ้ที
วุ้นรูปเป็ดวุ้นรู่ปเป็ด
ไปปีนั้นใช่ไหมครับที่ไปปากยอที่เราผ่านสมุทรสาครจะมีวุ้นเป็ดใช่ไหมครับ ก็เลยบอกว่าวุ้นเป็ดมันจะเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
แล้วน้องก็บอกว่าเอาเป็ดมาทำเป็นวุ้น
ผมล้อเล่นครับ ใครจะ
ก็เลย
ลงข่าว
เอาอันนี้คือเรื่องเล่าแบบขำๆนะครับวุ้นเป็ดก็คือเอาเป็ดมาทำเป็นวุ้น
ไม่มัน
ผมก็เลยถามว่าแล้วซุปไก่เขาทำยังไง
เอาไก่มาซุปใส่น้ำ
ซุปไก่ใช่ไหมครับ เอามาทำเป็นแบบซุปไก่แบบลังสก๊อตอะไรใช่ไหมครับ
ซุปไก่คือ เอาไก่มาต้มแล้วไฟไหม้หม้อ มันก็เลยดำก็เลยน้ำเติมเข้าไปปุ๊บมันก็เลยเป็นซุปไก่ ที่พูดกันวันนั้นในรถกับน้องมัน
กูละงง
คือเอาฮาครับเอาฮา
งงแล้ว
อันนี้คือเอาหา
ป๋ายงเหรอ ป๋ายงผมเมื่อคืนนี้ผมคุ้นๆเหมือนป๋ายงหรือไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ถอดเสื้อแล้วแกว่งแกว่งแกว่งเนี่ย
ใครอ่ะ จริงเหรอ
แต่ไม่น่าใช่ เพราะว่าป๋ายงมายืนยันกับผมตอนเช้า
ฮะ จริงเหรอ
บอกว่าเป็
อ้าว
นคนในชาวบ้าน ชาวบ้านเขาขึ้นมา ชาวบ้านขึ้นมา
อันนี้คือเรื่องเล่าเย็นนี้
ใช่ไหม
เรื่องเล่าเย็นนี้ใช่ไหม
โอเคเป็นชาวบ้านเนาะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เอาให้น้องเอหน่อย
ผมมาปีแรกก็สารวะ ที่เข้ามาได้ก็เพราะพี่บัมจะดึงเข้ามา แต่ตอนนี้พี่บัมสูญหายไปไหนก็ไม่รู้เพื่อนพี่หนุ่ยเขาแหละ ไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้นะ
เออ
เดี๋ยว
จัดการมาเลยจัดการ
หนุ่ยอีกแล้วเหรอ
หนุ่ยอีกแล้วไงก็หนุ่ยอีกแล้ว
อันนี้ก็มาพ่อหนุ่ยอันนี้ก็มาพ่อหนุ่ยอันนี้ก็มาจากหนุ่ย อีกแล้วใช่ไหม
ฟังก่อนผมก็ดีใจ ที่พี่หนุ่ยชวนพี่บัมเข้ามาแล้วดึงผมเข้ามา
อืม
ก็คือที่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือเพราะพี่หนุ่ย
เออ
แรกๆคือก็คือพี่หนุ่ยอยู่แล้วเพราะว่าพี่หนุ่ยดึงพี่บัมเข้ามา
อ่า
โอเคป่ะพอใจป่ะ
เออดีดี
แต่พูดจากใจอันนี้พูดจากใจจริงๆ ก็คือพี่บัมดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บผมก็ พาน้าผมเข้ามา พาน้าผมว่าปีแรกนะผมไปคนเดียว แล้วก็มึนพร้อมหน้าผมก็ได้
ตอนนี้มา
ถ้าไปปีแรก เขาพัดให้บัตรพัดให้ขึ้นไปก้อนมู โอ้เป็นอะไรที่ประทับใจแบบ แบบงงๆด้วยซ้ำ น้าแกเขาคงจะงงเอ้ยรอทำไมวะ ทำไมไม่ขึ้นไปเลยวะ ทางพี่ดวงเขาซื้อบัตรให้อยู่กำลังซื้อบัตรเดี๋ยวจะขึ้นให้อยู่ ทางนี้ก็สายมึนอีหลีเพราะมีสายมิ่นในสายมึน
แมนแมนเปลี่ยนสายมือเลยปะ
ขึ้นไปก่อนเลยพี่น้อง
เปลี่ยนซื้อสายมือเลยปะวงนั้นสายมือละ
นั่นแหละก็คือจากนั้นมาก็คือผมมาเรื่อยๆเพราะว่า
สายมือเลย
ทุกคนในกลุ่มพลังของเรามันก็คือมันร่วมใจกันทุกคน ร่วมใจทำจริงๆยิ่งเฉพาะประธานก็คือถึงจะจ่มสีด้าเอาไง แต่เราก็เฮ็ดอีหลีคือ
มีข้อเสียวะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้ตรงๆมอบ ก็คือกูมีโทษนี่กูให้หมดอ่ะให้หมดใจนี่แหละที่ผมคือ ชื่นชอบคาราวานนี้ ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ที่ทำทุกวันนี้แล้วผมแต่งเพลงให้คาราวานทุกวันนี้ก็คือนี่แหละคือทำจากใจจริงๆแล้วก็ มีทีมงานนักดนตรีไปเล่นให้ทุกปี ก็เพื่อสิ่งนี้จริง ขอบคุณครับ
ครับ
เราที่ถามไม่อย่าง